เครื่องนวดนวดสบายสบาย ปวดตรงไหน เมื่อยตรงไหน หายตรงนั้นผ่อนคลาย รับรองว่าจะติดใจแล้วจะต้องกลับมานวดอีกแน่ๆเลยจ้ะลองดูไหมคะ ทำไม เครื่องนวดเครื่องนี้มันดูทรงแปลกๆคะ ก็จะเข้าไปช่องทางไหนล่ะคะที่จะให้ลูกค้าเข้าไปนวดด้านข้างหรือด้านหน้าด้านหลังก็ ดูไม่มีดูมิด ทำไมทรงมันดูแปลกๆค่ะลองดูก็ได้นะคะว่ามันจะนวดสบายขนาดไหนเนาะ ว้าวคุณคะอย่าไปจับมันมากนะคะคุณรู้ไหมว่าเครื่องนี้สั่งตรงมาจากต่างประเทศเลยนะคะ คุณได้นวดแล้วคุณจะรู้สึกผ่อนคลายสบายสบาย เชิญนวดเลยค่ะ